โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวช็อกโลกไปในทันทีครับ หลัง เอฟ ไอ วี บี ยืนยันการันตีครับ หนึ่งชาติจากเอเชียอย่างเวียดนามครับ จบรองบ๊วยของการแข่งขันครับ เล่นเอาชาวเหงียนรับไม่ได้โกรธจัดมาติดตามกระแสพร้อมเหตุผลที่ว่ากันว่าทำไมเวียดนามตกต่ำได้ถึงขนาดนี้ รวมไปถึงอัปเดตการประกบคู่ในรอบ สิบหก ทีมครับ แล้วก็ติดตามกระแสของวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เราเป็นเจ้าภาพทำได้ดีขนาดไหนมาดูกันนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นช็อกโลกไปในทันทีครับ กับเรื่องราวของวงการวอลเลย์บอลเวียดนามครับ หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ต้องบอกว่าทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยดิ้นร้อนไม่หยุดเลยครับ เท้าความกันแบบนี้ก่อนครับ ก่อนที่การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย เวียดนามหมายมั่นปั้นมือว่าจะทำให้ทั้งโลกรู้จักนะครับ ด้วยการเรียกว่าตั้งเป้าสร้างเซอร์ไพรส์โค่นโปแลนด์ตบเยอรมันกระทืบทางด้านของเคนยาให้โลกได้ประจักษ์ครับ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะผิดแผนครับคุณผู้ชม เพราะเซอร์ไพรส์เดียวที่เกิดขึ้นสำหรับเวียดนามในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือการได้เซตจากทีมชาติโปแลนด์นะครับ ที่เรียกได้ว่าโมบ้านแตกกันเลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นครับสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามครับตกลงแบบเหลือจะเชื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นการแพ้ให้กับเยอรมันสามโบ และที่เซอร์ไพรส์พลิกล็อกสุดๆ ก็คงหนีไม่พ้นเกมที่เวียดนามครับแพ้เคนยาสามต่อศูนย์ครับ ส่งผลให้เวียดนามเสียหายยับเลยนะ เพราะว่าต้องบอกแบบนี้ว่าเวียดนามต้องสูญเสียคะแนนสะสมโลกไปถึง สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ร่วงกราวเลยครับ ลงไปอยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลกนะครับ เท่านั้นไม่พอครับ ล่าสุดครับ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ก็ยังประกาศผลช็อกโลกหนักขึ้นไปอีกครับ เพราะว่ากลายเป็นว่าเวียดนามครับคุณผู้ชมจบในการแข่งขันรองบ๊วยของการแข่งขันนะครับ คือดีที่สุดเนี่ยดีกว่าแคเมรูนแค่ทีมเดียวครับ นอกนั้นเนี่ยนะครับเวียดนามจบอันดับ สามสิบเอ็ด ของโลกอ่ะคุณผู้ชม สโลวีเนีย สโลวาเกียเหนือกว่า อียิปต์เหนือกว่า เปอร์โตริโกเหนือกว่า หรือแม้กระทั่งการออกมารายงานข่าวสุดเจ็บใจ ว่าแม้กระทั่งทีมที่เขามาอุ่นเครื่องกับเวียดนามก่อนจะมาแข่งขันชิงแชมป์โลกอย่างเคนยา และก็สเปนเนี่ย ยังจบได้ดีกว่าสเปนจบอันดับ สิบแปด ของโลกนะครับขณะที่เคนยาเนี่ยจบในอันดับที่ ยี่สิบ ครับคุณผู้ชมงานนี้เล่นเอาเดือดสุดๆเพราะว่าแฟนเวียดนามเนี่ยโอ้โหรับไม่ได้กับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคุยโบคุยโมไว้เยอะว่าครานี้จะทำให้ทั้งโลกได้รู้จักว่า volleyball หญิงของเวียดนามมันเหนือชั้นขนาดไหนซึ่งแน่นอนนะครับสาเหตุหลักๆที่เวียดนามไปไม่ถึงฝั่งฝันในครั้งนี้นะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับขาดตู้เย็นเหมือนขาดใจอันนี้เป็น case study ใหญ่เลยสำหรับเวียดนามนะปัจจุบันที่ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยไม่รู้ตัวเองนะครับว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของโลกกันแน่เพราะว่าช่วงสองปีหลังที่ผ่านมาตู้เย็นเข้ามามีบทบาทกับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับแล้วก็ส่งให้เวียดนามเนี่ยนะครับเก็บคะแนนสะสมโลกภายใต้คำคอรหาจากคู่แข่งที่ออกมาบอกว่าตู้เย็นเนี่ยเป็นผู้ชายนะคุณทำอย่างนี้เนี่ยคุณเอาเปรียบคู่แข่งแต่เวียดนามไม่สนครับสองปีที่ผ่านมาดาน่าเก็บคะแนนสะสมโลกแบบไม่สนโลกครับแล้ววันนี้พอทุกอย่างมันเปิดเผยขึ้นออกมาก็ต้องบอกว่าเวียดนามช็อกเลยครับพอเปิดผลมาเอ้า จบรองบ๊วยของโลกได้ยังไงครับอีกกรณีหนึ่งก็คือการที่นะครับแฟนๆเวียดนามโจมตีวิธีการและก็แนวทางของเวียดนามในช่วงหลังที่ออกไปในเวค่อนข้างโกงคู่ต่อสู้คือพอรู้ว่าตู้เย็นเนี่ยศักยภาพเหนือกว่าคู่แข่งโค้ชเหงียนตนเกียก็วางแบบออกแบบวิธีการเล่น ในใดได้เปรียบและก็เอาเปรียบคู่แข่งเลยให้ตู้เย็นตบให้ลำอวนยกใส่ยกให้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าโค้ชก็โดนไปด้วยแต่คนที่โดนหนักสุดๆซึ่งผมสงสารเลยนะครับคุณผู้ชมผมสงสารทางด้านของโฟทีทานทิทานทุยครับคุณผู้ชมเคสนี้เธอโดนหนักจริงนะครับเพราะว่าแฟนเวียดนามเนี่ยรับไม่ได้เลยนะครับที่เวียดนามจบในตำแหน่งรองบ๊วยนะครับทีมสเปนกับเคนยาที่อุ่นเครื่องด้วยก็ยังดีกว่าจบได้เหนือชั้นกว่าแต่กลับกลายเป็นว่าเวียดนามเนี่ยที่คุยโมโวเยอะนะครับก็กลายว่าตกกระป๋องไปเป็นที่เรียบร้อยกระแสนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าผมมองว่าเป็นกระแสช็อกโลกเลยเพราะว่าจริงๆเวียดนามเป็นม้ามืดสำหรับการแข่งขันรายการนี้เข้ามาร่วมการแข่งขันด้วยสิทธิ์อันดับสี่ของเอเชียนะครับแล้วไทยเราเนี่ยสละสิทธิ์การเป็นแชมป์เอเชียเพื่อมาเป็นเจ้าภาพสำหรับจัดการแข่งขันเวียดนามก็เลยได้สิทธิ์นั้นเข้ามาแทนที่แต่ว่าทำไปทำมาครับสุดท้ายความฝันไม่เป็นจริงครับพวกเขา ร้องจากช็อกโลกกันเลยทีเดียวนะครับผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของเวียดนามเนี่ยหลายคนรู้สึกอับอายเกี่ยวกับเคสนี้นะครับหลังจากที่ต้องบอกว่าแฟนๆเวียดนามเนี่ยนะครับพยายามบอกว่าตอนนี้เวียดนามเหนือกว่าไทยเยอะแต่เอาเข้าจริงๆเมื่อมาเปรียบเทียบกับวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราคนละโลกครับเพราะว่า วอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับเอาชนะได้ทั้งอียิปต์แล้วก็สวีเดนแถมสู้กับเนเธอร์แลนด์ได้แบบถึงพริกถึงขิงเกือบชนะอีกนะครับครั้นจะบอกว่าไอ้ผลงานที่เจอกันในซีวีลีกล่าสุดเนี่ยคือผลงานที่ท็อปที่สุดแล้วของเวียดนามในปีนี้ก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่ากรณีของตู้เย็นก็กลายเป็นข้อครหาหนักข้อครหาใหญ่มากๆเลยทีเดียวครับซึ่งต้องบอกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆสำหรับเวียดนามนะเคสนี้เนี่ยสอนให้รู้ได้เลยว่าการเล่นกีฬาอย่าไปโกงถ้าโกงครับเมื่อวันหนึ่งเนี่ยความจริงมันปรากฏออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้แฟนๆของกีฬาประเภทนั้นๆหมดศรัทธาไปเลยก็ได้นะครับผมเห็นกระแสอยู่นะครับกระแส ด่าตู้เย็นขายชาติถอนตัวออกจากเวียดนาม ก่อนการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ย มันกำลังลุกลามใหญ่โตนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เวียดนามอาการหนักและก็อาการร่อแร่จริงๆครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมมาปิดท้ายครับกับสถานการณ์นะครับสิบหกทีมสุดท้ายวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียเนาะเรียกได้ว่าสิบหกทีมที่ทะลุผ่านเข้ามาสู่รอบนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับไล่เลี้ยงแต่ไทยของเราในฐานะเจ้าภาพนะก็ยืนยันการันตีนะครับว่าจะเจอกับญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ขณะที่เนเธอร์แลนด์ครับแชมป์กลุ่ม เอ จะเจอกับเซอร์เบียเนาะเซอร์เบียแพ้ญี่ปุ่นมา สามต่อหนึ่ง ส่วนสหรัฐอเมริกาครับจะเจอกับแคนาดาตุรกีครับจะเจอกับทางม้ามืดอย่างสโลวีเนียนะครับส่วนทางด้านของบราซิลครับจะเจอกับโดมินิกันแล้วก็จีนเนี่ยจะพบกับฝรั่งเศสคือต้องบอกเล่ากันแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่าสถานการณ์ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าไทยเราพอได้รู้ได้ทราบว่าจะเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าแฟนวอลเลย์บอลไทยต่างก็ลุ้นเป็นเสียงเดียวกันว่าครานี้มีโอกาสครานี้แหละต้องทำให้ได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าลึกที่สุดของทีมสาวไทยก็คือมาในรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับยังไม่เคยผ่านไปเล่นรอบแปดทีมสุดท้ายเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าปัจจัย ของปีนี้นะครับถ้าใครได้ติดตามในรายการชิงแชมป์โลกเนี่ยต้องบอกว่ามันมีการพลิกล็อกช็อกโลกกันหลายเกมหลายคู่เลยทีเดียวเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าผมเองก็คาดหวังเหมือนกันว่าให้เกมที่ไทยเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยมันมีการพลิกล็อกช็อกโลกเหมือนกันเพราะก็ต้องบอกเล่ากันแบบตรงไปตรงมานะว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใกล้เคียงสุดๆแล้วนะครับสำหรับไทยเราทั้งการได้เล่นในบ้านการได้เล่นต่อหน้าแฟนๆกีฬาที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนาะและที่สำคัญเนี่ยผมมองว่าครั้งนี้เนี่ย ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับฝั่งประเทศไทยรวมไปถึงระดับนานาชาติเองก็พอใจนะครับในแง่ของแสงสีเสียงของประเทศไทยที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพได้อย่างดีเยี่ยมนะครับไม่มีข้อให้ติเยอะเลยนะครับอาจจะมีบ้างแหละเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ด้วยผลประโยชน์ทุกอย่างแล้วเนี่ย นะครับประเทศไทยของเราสามารถสร้างชื่อเสียงได้อย่างแข็งแกร่งจบรอบแบ่งกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยครับต่อไปจะเป็นไฮไลท์นะครับที่ต้องจับตามองแบบเกมต่อเกมเลยผมเชื่อว่าจะยังมีเกมพลิกล็อกช็อกโลกให้ได้ติดตามแบบนี้ต่อไปนะครับแต่ที่ต้องโฟกัสผมก็คงโฟกัสไปที่ทีมจากเอเชียของเรานี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นไทย ญี่ปุ่นหรือจีนตอนนี้เหลือสามนะครับไปแล้วหนึ่งก็คือเวียดนามแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าทุกอย่างตอนนี้กำลังสนุกสนานมันๆนะครับมาดูกันแบบยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ